ห้องมันบ่ลงมาจะสิให้กูดึงมึงยัง
กระชิดใส่ดิล่ะ มึงเบียดแกเลย
ลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลยกูเริ่มต้นจากนี้แล้วนี่ เออนั่นแหละไป
ไปกันปลาตัวนั้นน่ะ
เด็กหน่อยบ่ฮู้ควบเลย
อ่ะถือไว้
ยัง
ถือเจ้าล่ะ
ย่างตกกันแท่หน้านี่
ถือมันดิเงี้ยเงี้ยเงี้ยมันสิตายเลย
ลุงมันมีปลายยังสดข่อยตึ้งตึ้งตึ้งเลยเจ้า
ปากคอ
ปลานิ่มบัวเนาะ
บ่ ข่อยคือบ่ได้ตัวใหญ่นั่นสดอีกแล้ว
จะต้องมาตอนทำเด้อ
ยกเอาบ่วะฮะ เอาบ่เผาวะฮะ คือเสียบ
โลละเท่าไหร่ลุง
อันไหน
ปลาโลละเท่าไหร่จ้ะ
นั่น
โอ้ป้าซื้อมาโลละ
สดดังบ่ เออ
60 บาทพ่อ
สดดังก็ตึงตึงตึงนั่นเห็นบ่
เจ๊
ยางให้เร็วไหมขยายให้เร็วขยายให้เร็ว กล้าตัวเนี้ยกันไม้กระยาใช่ไอ้โลก
โลละ 60 บาท
ไม่เบียดฟังหน่อยโอ้ย
ไอ้บ่แม่นไอ้ร่องไอ้ร่องต้องไปไอ้ร่อง
พวกมันต้อง
ไอ้เก๋
เบียดเข้าริมแน่เนียง
สอนเอาเลยโลละ60 บาท
ขันกุ้งนะต้องเบียดเข้าริม
มึงเห็นบ่ออกจากไม่เลี้ยวใส่เลยแกขึ้นเลยเร็วโอ้ยออกเร็ว เปล่า เออน่ะอยู่ ไปไปแกเร็ว บูที่ลม
ยังว่า
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายมึงเลี้ยวซ้าย เบียดซ้ายออกไป
ขึ้นนี่ขึ้นนี่
เลี้ยวซ้ายออกไปคุณเห็นบ่ โอ้ยยังน่ะติด
ถึงเป็นอย่างนี้
เร็วยังเร็วยังเร็วเลยเร็วเลย เร็วเร็วเลย มีความเร็วสำนัยเอาสำนั้น
เจ้าว่ามันเร็วได้ทำได
แกเลยแกเลยอย่ายกอย่ายก แกเลย แกขึ้นเลยหักขึ้นเลย บัวติดกูว่าอยู่
เยอะมั้ง
ท่อนเขาท่อนเขา
โอ้ยหุ่นดังจงโปงอยู่
เอายกมาที่ไหน
มันอยู่เลย
คือปลาทอนนะ
ดังหูจงโปงอยู่มันจะอยู่ได้ยังไง
จะบอกกุ้งนะ
ปลาซิว หวยเสียบเลย มึง
มาไหม
ปลาซิวจะเก็บออกเลย
ใช่ละไอ้ถังใส่กุ้งไหม
โอ้ยตัวเสียบเลยปลาซิว
นี่
ปล่อย
บ่แมนคนละถังพี่ <laughs> มั่วนะอุ้ย
โอ้ยไม่
เก็บขี้ขยะออกแล้วก็ท่อนท่อนท่อนบัดนี้
โทรศัพท์จะเปียก
เอาน้ำมา
อย่าโทรศัพท์สิเปียก
ฉันบ่ห่วงไอโฟนนี่มึง
ท่อนเขาท่อนเขาโอ้ยมันบ่ท่อนดีเว้ย
เขาหูดีว่าเขาต้องถือไอโฟน
ท่อนยังว่าก็ เซอะเซอะเขาเก็บขี้ขยะออกนี่เทกุ้งออกบัดนี้
โอ้ยมันหัวในเสวันนึงเห็นหูจงโปงอยู่นึง
เก็บปีกนี้ออกนะ
เขย่าเขย่าใส่กัน
นี่ใหม่
เขย่าแล้วก็กำบัดนี้กำแล้วก็
พอดีเลยก้อยนี่แหละพอดีเอาปลาขึ้นมาก้อยพอดี
กำอ้วนน่ะกำไอ้นั่นน่ะ กำด่างนะแม่กำแล้วก็ยุ้มใส่บัดนี้
ฟังปลา
เอากระแป้งออกก็เลย เออนั่นล่ะ
โอ้ยห่างหมดเต็มอยู่นี่
โอ้ยควายตัว
เฮ้ยหมดกัดดัก
ไม่ขัน
เสียยที่เปลี่ยน
เพื่อน
ห่างหมด
สิเปลี่ยนเว้ย เสือเราสิเปลี่ยนเนาะบ่ให้ยอ
หมดกัดเลย
นี่ดูพี่ปอบนะครับกำลัง
มาไหน มา
สลัดออกแน่สลัด
มัดก้อนนั่นหูขาดเบิ่งไง
ไอ้ แต่มันดึงนี่แหละดึงไป
เบิ่งก่อน นอนลุงมานอน
ดึงไปดึงไป
คุณยกกง
นี่
ออกนี่
แสดงว่ามันห่วยมันกูมันหุ่นยมมันนั่นน่ะ
มันซ้อนมาซ้อนไปเรื่อยๆเขาโค้งกลับมาพี่อีกเที่ยวหนึงเลย
บ่ บ่ กูถืออันนี้แล้ว
มันดึงไปสั่นทนมันบ่ค่อยถือ
ยกเบิ่งยกเบิ่งมาเบิ่ง
ไหน
ไม่ย่อยมั้ง
มี
ว่างที่ไหนกูจะยมให้อ่ะว่าง
อยู่
ไหนมัน
กุ้งอยู่หลังมือเจ้าของ
มานี่
เหมือนตัวเก่าบ่ตัวเก่าตัวนี้
บ่เป็นหรอกมึง บ่ส่ง
ไอ้เก๋กุ้งตัวนึงอ่ะ อยู่หลังมือเจ้าของ
อ่ะ
กุ้ง
เออมา
อยู่หลังมือเจ้าของแหม แหลบ
มันเป็นของมวยของมันเลย จะได้ไหนก็สิอยู่
อยู่อ่ะอยู่โอเคมา เดี๋ยว28
ไปใส่เลยนี่ มึงอยู่ในมุมหมีคือเอา
บ่วนๆมาแต่ก็โค้งมาพี่บัดนี้
บ่พุ่นเลยเอาสิเอาสิเอาสิตามวางแผนก่อน จากนี่มาฮอดนี่ขึ้นนี่
เออลงมาเลย
เออมึงไปใส่
เออลงมาละลงมาเลย
เดี๋ยวห้อง ไป ทีเดียวเลยสาวเดียวเลยเงาเลยไปยางเร็ว
ซ่อนกุ้งซ่อนริมริมแม่ไปซ่อนกลางไม่ได้กุ้งดอกน้ำมันเลิก
ค่อยๆค่อยๆไปก็ได้บ่ต้องเฝ้าดอก
ต่ำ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 
เอามาเล่นมันรุด
มึงเอาลงให้สุดเลยเด้สอนกุ้งอ่ะลงสุดเลย
น่าเอาคืนน้ำเลย
เออเอาไปติดที่นี่ล่ะ พูดไปมุมเลยอ่ะไอ้แก
มึงเห็นกูดึงเงินมันสิขาดกันก่อน
กุ้งมันไม่ได้อยู่แล้วไปไหม
มายกมาฝน
ไป
มันก็สิมาจดนี่คือเก่าจ้ะ
เอออยู่นี่แล้วอยู่นี่แล้วรอดนี่
เดี๋ยวห้องเดี๋ยวห้องเออ
เดี๋ยวหัว
เบียดไส้เอ้ย ยกไหม
มีไหมมันมีไหม
นี่ไม่หันว่างนั่นอยู่
เออ
เบียดเด้อมึงเบียดไปเลยเบียดเลยเบียดให้สุดเลย
เบียดริมริมนั่น
เบียดยังกันเบียดโอ้ยตายแล้ว
ขาดไปแล้วอะนะกุ้งหายไปตั้ง20กว่าตัวแล้ว โดยตีกับตอนเลย ไม่เบียดป้าดู
ไอ้เบียดบ่เบิ่นเนี่ยคือกินแต่ฟังนั่นไงต้องตู้ไอ้บ่เบิ่นเลยกินแต่ฟัง
เบียดป้าฟังเลย
มันหัวเบียดบ่ได้นะเขาเบียดบ่เบื้อน
ขึ้น คุณมันก็เดินแหละนะ
พี่ก็ได้แล้ว ก่อนเมื่อนั้นอันขี่รถมาอันพวกข่อยเลี้ยวแล้วอันเพื่อนไอ้นี่นอนข้างหลังรถกับไอ้เนาะตื่นขึ้นมาข้อใจข้อใจคือบ่เลี้ยวบ่เลี้ยวซั่นเนาะเอาอ่ะ เลี้ยวไปแห้งเลยจะสิฮอดบ้านแล้วซั่นเนาะ เอาอ่ะเป็นคนขับรถเอาอ่ะให้เลี้ยวไปแห้งเลยจะสิฮอดบ้านแล้วมึงบ่เลี้ยวสานี่ฮอดใส่ที่ซั่นนะว่ามันทางไปบ้านเฮานี่นี่ซั่นเนาะ เลี้ยวไปแห้งเลยสิทางสิฮอดบ้านแล้วซั่นเนาะเอาอ่ะให้
บ่เป็นเลยดิ
เขาจะนอนหลับหลัง
นอนเป็นครับ
โม่เลย
เป็นนะ
นั่นเอง พูดแต่ของไอ้ไปพวกไอ้เจอเจ้ามันคือบุญมีละบาพันไปพัน มันบอก จ้างให้
มึงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายมึงอย่าไปใกล้อันนั้นหลายใกล้หญ้าหลายใกล้หญ้ามันอันนั้นมันติดหญ้ามาบัวอันนั้น
โค้งเลยเดี๋ยวไม่เร็ว เบียดประตู
เบียดบ่บื้นไอ้
พอส้วมไปกลัว
ตะฟังตะฟังตะฟังน่ะยานตะฟัง
มันเบียดบ่ได้มันมีหญ้ามันอันนั้น ลงเลิกอ่ะ
วัวมันเลิกแห้ง
ก็จังว่าแหละ
มึงก็เบียดไปกูยัง กูมันเลิกแห้งกูยังไม่ได้แล้วมึงหูบ่นี่
ขึ้นไป
คือการอาบน้ำแล้วเลย